ขึ้นไปจะถึงประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรได้ สลิงก็ กาดปึ้งกระเช้าก็ร่วงลงมาเลย
คือใกล้จะถึงแล้ว
ใช่ใกล้จะถึงแล้ว
ตอนนั้นอยู่อยู่ในในกระเช้ามันกี่กี่คนนะ
อยู่ข้างบน สี่คน
สี่คน แล้วก็มีคนกดอยู่ด้านล่าง
คนกดอยู่ข้างบน
แล้วคนกดนี่เจ็บไหม
คนกดนี่เห็นว่าเจ็บ
เจ็บด้วยใช่ไหมแล้วพอลงมากระแทกตอนตอนตรงนี้มันคือมันหยุดใช่ไหมแล้วกระแทกอีกรอบหนึ่ง
มันกระแทกตึ้งแล้วก็หยุดเลย
อืมแล้วคนก็กระเด็นมาเลย
คนก็อยู่ในนั้นกองอยู่ในนั้นหมดเลย
มีการแต่ที่ว่าตำรวจ ตำ
อืม
ตำรวจก็มา
ตอนเกิดเหตุอะเนาะ
ก็ไม่หลังก็ก็มาจงกรรมเลยก็มามา
อืม
อ่าตำรวจก็มาเจียโบละ
อืม
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้ทางวัดจะดำเนินการยังไงกับกระเช้าอะคะ
ก็คิดว่าก็ปันนี้ก็ต้องว่ากลางข้าไปโกเลยแล้วนะ เพราะว่า ทางวัดก็ว่าอีโจมเจมกับปัจจัยกลางง่าไม้
อืม
อืม แต่คิดว่ารอ รอซ่อมเมื่อมีปัจจัยเหรอคะ
ครับ ทั้งว่าอันก็คือว่ากระจายนั้นก็ยกเลิกไปเลย
อืม
เพราะว่ามันมันก็มีปัญหาปัญหาปัญนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้ต้องว่าตามกรรมการตามญาติโยมก็
ค่ะ
เพราะว่าผมก็เนี่ยขึ้นมา มาเดี๋ยวอยู่นี่ก็ได้ปัญหาเรื่อยๆ
อืม ถ้ายกเลิกไปเลยนี่ความจำเป็นของการใช้กระเช้าอะคะหลวงพ่อ
ไอ้นั้นไอ้นั้นก็ก่อยว่ากันกันลาม
อืม เมื่อก่อนกระเช้านี้ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายสิ่งของเหรอครับหรือว่า
ครับ เคลื่อนย้ายทิ้งของ คือว่าตอนที่ว่าเขาได้ทำไอ้ก่อสร้างกันตาบนนั่น
อืม
อืม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้เปิดให้คนขึ้น
ครับมันก็ไม่เพราะว่ามันก็เที่ยอยู่ประมาณเป็นปีสองปีแล้วแหละ
อืม
อ๋อ
จริง ๆ แล้วมันสร้างมากี่ปีได้แล้วคะ
โอ้ก็มันก็เป็นยี่สิบแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าก็มันก็หยุดหยุดการจ่ายงานมา ถึงงานที่ว่ามาได้มาจ่ายแล้วก็จ้างจ้างจ้างให้มามาทำให้
อืม
ให้มาได้ ให้มาเดินใช้คอยไอ้
อืม
ถึงก็จ้างก็ไม่เดินใช้คอยไอ้ก็ยังไม่ได้ที่
อืม
ถึงก็ มันจ่ายได้ปากช่วงนั้นช่วงที่ว่าเขาป้าแบบปลาขึ้นบน เพราะว่าเจ็ดจากเอาเอาเอาปลาขึ้นบนเจ็ด ตอนตอนเย็นกระจามันก็เที่ยลาว
อืม
เที่ยลาวถึงก็เลยว่าหยุดเลยหยุดหยุดหยุดการจ่ายงาน
ตอนนั้นเสียนั้นเสียยังไงอะคะหลวงพี่
ถึงกับ ก็เที่ยวกันมาเนี่ยนี่สลิงมันมันเที่ยววินเที่ยวอะไรแกไม่ออก
อืม
อืม
แกไม่แกไม่ออกถึงกับตามจังมาถึงกับจังก็ ไม่ไม่มาทำให้
อืม
ถึงกับเนี่ยนี่ชุดใต้ก็ไม่แน่ก็มา มาแกมาทำให้ที่ว่าได้ใจ เหล็กบ้าน
อืม
แล้วทีนี้พอหลังจากเปิดใช้ได้คราวนั้นใช้มาสักประมาณกี่เดือนแล้วอะคะ
ก็ ก็ถือว่าเปิดใจช่วงนั้นก็ใจ วันเดียวกับโยม วันเดียวนี่
อืม
ก่อนหน้านี้อะคะ
ครับวันวันเดียวถึงกับโอ้โอ้ถึงกับหยุดเลย หยุดใจ
ส่วนไหนพัง
ครับ ช่วงนี้จะลิง
อืม
ครับว่าเอ่อเรียกว่า เอ่อ คุยกันนะกันเลยนะว่าของมันขึ้นได้แต่ว่างามคนขึ้นกัน
อืม
อืม
แต่ว่าคนชวนอย่างนี้เขาจะจะเดินพี่ เพราะว่าจะเนียนคนแต่เดี๋ยวนี้นะตัวลำโป่งเลย
อืม อื
อืม
ม
ตัวลำโป่งหรือว่าหม้อกาหม้อแกง ตอนที่ว่าคนไปเที่ยวนั้นก็คนที่เดี๋ยวนี้ก็ตัวลำโพงก็เลื่อนเลี้ยวหม้อแกงก็ออก เพราะว่ามันกระกระเจ้ามันก็เตี้ยตรงอยู่
ครับ
อืออืม
ครับ ไม่ได้ซ้อมกระเจ้าเตี้ยตรงใจดิ่งมันก็ มัน มันก็นานแล้วนะมันก็เที่ยวปรับเที่ยวง้อเที่ยวมิดเมียว
อืม
มันมันไม่ดี
คือใช้อยู่นี่ ใช้ไม่ได้ใช้สม่ำเสมอ คือขาด ๆ ตอน ๆ
ครับคือว่านานๆจะใจสักที
ใช่อืม แล้วคนที่บังคับกระเช้าอะ เขา เขาไม่มีความรู้มากน้อยแค่ไหนอะคะหลวงพี่
ก็ไอ้ไอ้อันผมก็ผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าคนที่ว่าบังคับข้าเจ้าเนี่ยผมก็ไม่ไม่ทราบกันว่าเคย
อืม
อืม
เพราะว่าผมก็ผมไม่ได้เห็นของเพราะว่าเดินก็ เดินขึ้นไปถึงงานผมก็เข้าไปตรวจบน
อืม
ตรวจ ตรวจบนเนี่ยยังไม่ทันจบที่งานนะก็เกิดเหตุ
อืม แต่ก็หมายถึงว่าหลวงพี่ได้ห้ามตลอดว่าห้ามโดยสาร
ครับห้ามเลย
แต่ทาง ทางวัดไม่ได้ขึ้นป้ายอะไรไว้น่ะค่ะ
ครับไม่ไม่เพราะว่าเอ่อชวนชวนมานะ <coughs> คนที่ว่ามาเนี่ยคนในหมู่บ้านพี่ คือว่าคิดว่าเลี้ยงกันลูกฟังกัน
อืม
เพราะว่าเอ่อทุกคนก็รู้นะว่ากระเจ้าก็เที่ยอยู่
ค่ะ
มันเที่ยตรงอ่ะคือว่าขึ้นก็ไปเย่เอา